มายากลที่ยากที่สุดในโลก ยากจนไม่มีใครเล่นตามได้ จะต้องแสดงสดได้ ไม่ใช่เล่นอยู่แต่ในห้องเลือกไพ่ให้พี่มาใบหนึ่งครับ เอาใบไหนก็ได้ เอาใบนั้นนะเราให้กล้องดูว่าเราเลือกอะไรไว้ ให้กล้องดูแต่อย่าให้พี่เห็นนะ ให้ดูแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ใส่กลับเข้ามาในกองครับ แล้วเอาไปสับครับเอาไปสับเลย อย่าทำไพ่พี่หล่นเป็นพอ เพราะเดี๋ยวยังไงตอนท้ายเราต้องเก็บอยู่แล้วแหละ <laughs> เราจำไพ่ได้ไหม
จำได้
อันเนี้ยเราใส่ไพ่กลับเข้ามาในกองเองสับไพ่เองถูกไหม ดูดีๆเรายืนตรงนั้น เดี๋ยว พี่กรีดไพ่แบบนี้พี่จะให้ดูในมือพี่ก่อนแขนเสื้อพี่ไม่มีอะไรนะครับพี่จะกรีดไพ่ แบบนี้ เดี๋ยวเราดึงกล้องขึ้นสูงๆเดี๋ยวพี่จะโยนขึ้นสูงๆเราเก็บไพ่พี่ด้วยนะ ไม่ต้องเก็บมาปล่อยมันไว้ <laughs> ไพ่ที่เราเลือกไว้ คืออะไรครับ
อ่า หก หกครับหกครับ
ปกดำใช่ไหม
ใช่ใช่ เฮ้ยใช่ ใช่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 
และนี่คือดวงตาเทพเจ้ามายากลที่ยากที่สุดในโลกนะครับ จะต้องแสดงสดได้นะครับ เท่านั้นต้องให้ผู้ชมเลือกไพ่ให้ผู้ชมใส่ไพ่กลับเข้ามาในกองและ ให้ผู้ชม เก็บไพ่ด้วย <laughs> ชมมายากลได้สนุกครับ